ในพื้นฐานที่ในพื้นฐานของอารมณ์ของเราเนี่ยจะมีอยู่3ตัวอยู่ภายในอยู่แล้วความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ถ้าเราเอาตัวนั้นมาเป็นพื้นฐานในการคิดเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรมีความสุขเลย การทำงาน ถ้าเอาพื้นฐานความคิดแบบนี้เป็นที่ตั้งเนี่ย มันไม่เคยมีความพึงพอใจเลยแต่ละวันมันก็จะมีอารมณ์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่มหาวิทยาลัยมีโครงการนี้เพื่อพัฒนาอารมณ์และจิตใจของท่านเนี่ยเพื่อให้เห็นความถ่องแท้ของความเป็นจริงให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งที่มันมีมันเป็น เพื่อให้ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือสังขารเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งที่เราประสบพบเห็นทุกวันนะมันเป็นความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเพราะฉะนั้น การเข้ามาอบรมปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อยกระดับอารมณ์ของท่านให้เห็นว่ามันทุกอย่าง มันยึดติดไม่ได้ มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นอนิจจังทั้งหมด ถ้าเราท่านทั้งหลายเห็นความเปลี่ยนแปลง ว่ามันเป็นสิ่งแน่นอนเนี่ยเราก็จะปล่อยวางได้ ทีนี้การทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันทำงานเป็นทีม เรียกว่าทำงานกันเป็นทีม ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำแต่ว่าเราจะชินว่างานใครงานมันภาระงานใครภาระงานมัน จริงๆแล้วงานจะสำเร็จเนี่ยต้องทำงานเป็นทีมเป็นหมู่เป็นคณะ ถ้างานนั้นประสบความสำเร็จ งานในองค์กรหรือหน่วยงานของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เป็น ความสำเร็จของผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าเกิดงานนั้นประสบความล้มเหลว เราไปโทษใครไม่ได้มันก็รับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดอันนี้คือการทำงานเป็นทีมเพื่อยกระดับองค์กรให้มีการพัฒนา ขึ้นไป เพราะฉะนั้นทำไมจึงต้องมาปฏิบัติธรรมก็ด้วยเหตุนี้เองเพราะว่าที่มหาลัย ถ้าจะพูดภาษาตลาดหรือภาษาชาวบ้านก็คือ มหาวิทยาลัยเนี่ย จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น พัฒนาองค์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพัฒนาอารมณ์กรรมฐานต่างๆเนี่ย ถ้ามหาลัย จัดกิจกรรมเหล่านี้ให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ให้เกิดฉันทะให้มองในแง่บวกว่าเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นเพราะว่า อย่าลืมว่าภาษาตลาดก็คือสินค้า ที่จะติดตลาดที่คนจะรู้จักเนี่ย ต้องมีหีบห่อหรือแพคเกจจิ้งที่สวยงามที่น่าดูน่ามอง น่าจับต้อง แล้วอีกอันหนึ่งสินค้าที่ตลาดจะรู้จักและตลาดเห็นคุณค่าก็คือการโปรโมท สินค้าตัวนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เข้ามาอบรมปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าเข้ามาพัฒนา รูปแบบของตัวท่านเองพัฒนาหีบห่อเรียกแพคเกจจิ้งเนี่ยให้ดูดีขึ้นมา ถ้าท่านทั้งหลายบรรลุ ผลในการปฏิบัติธรรมเนี่ยบรรลุผลแล้วว่าท่าน ได้คุณธรรมที่เป็นอารมณ์ธรรมทางจิตใจแล้วเนี่ย หีบห่อไม่สำคัญเลย หีบห่อไม่สำคัญการโปรโมทก็ไม่สำคัญเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องโปรโมทตัวเองขึ้นมาให้ได้จากการเพิ่มเติมความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจด้านภายนอกด้านภายใน เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ด้วยการเข้าปฏิบัติธรรมร่วมมือกับโครงการเพื่อให้ท่านมีคุณภาพขึ้น ถ้าเมื่อไร ตัวท่านบรรลุธรรม หมายความว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วยัง เป็นสัมมาสังกัปปะด้วย หีบห่อไม่สำคัญเหมือนทอง ผ้าขี้ริ้วห่อแกะมาก็เป็นทอง ผ้าทองคำห่อแกะมาก็เป็นทอง นั่นแหละคือจุดหมายสูงสุด ว่าการพัฒนาภายในนี่สำคัญที่สุด ที่ พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่า แม้แต่นักปราชญ์ก็เคยนำมากล่าวไว้ว่า ภายนอกกับภายในเนี่ยต้องสัมพันธ์กันภายนอกคือกายวาจาภายในคือจิตใจคือวิธีคิด การเราจะพูดหรือจะทำเนี่ยมันออกมาจากสมองก่อนทั้งหมดเลย ถ้าพูด สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำสิ่ง ที่ดีที่ดูดีเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงตัวเราเองว่าภายในของตัวเราเอง คิดให้ทำอย่างนั้น กายเราเนี่ย มันนั่งอยู่บนกองเชื้อโรค สารพัด โรคกายเนี่ยเยอะแยะ โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุ อันนี้ถือเป็นโรคภายนอกเนี่ย มียารักษา มีหมอรักษา แต่โรคภายในคือจิตใจของเราเนี่ย ไม่มียารักษา เราต้องฝึกอบรมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ารักษาตนเอง เราต้องพร้อมที่จะรักษา ป่วยใจของเราให้ได้ ทำไมต้องสัมพันธ์กันบางทีเนี่ย ที่เป็นที่เชื้อโรคที่ทำร้ายร่างกายมนุษย์มากที่สุดถ้าใครรู้ตัวเองไปตรวจหมอรู้ตัวเองว่าเป็นมะเร็งเนี่ย จิตตกทันที เพราะอะไร เพราะไม่เคยฝึกปฏิบัติ จิต ให้หนักแน่นมั่นคง ไม่เคยฝึกปฏิบัติให้เห็นความเป็นอนิจจัง ของสังขารของโลกของสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่เคยฝึกปฏิบัติให้เห็นความจริงของหลักไตรลักษณ์ เวลารู้ว่าเราเป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าใจตกใจเสียจิตตกร่างกายทรุดเลย ภาพข่าวมีเห็นประจำร่างกายทรุดโทรมลงทันทีเลย สิ่งที่เคยเห็นพระเถระหลายองค์ดูร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ อารมณ์ดี วันหนึ่งไปตรวจหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน1 เดือนผ่านไป ท่านองค์นั้นผอมทันทีเลย จะไปโทษว่าเพราะเป็นเบาหวานจึงผอมมันก็ไม่ใช่หลายองค์ท่านก็ไม่ได้ผอม อันนั้นคือหมายถึงภายในของท่านไม่ป่วย องค์ที่รักษาสภาพได้เนี่ยภายในของท่านไม่ได้ป่วยไม่ได้วิตก ไม่ได้มองเห็นเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำร้ายท่าน ให้มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร ใจเราไม่ป่วย ใจเรารักษาใจเป็นปกติ หมอให้รักษายังไงก็รักษาเราไม่ไปปริเทวนากับมันถึงแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวอย่างไรขอให้ใจนิ่งใจเป็นหนึ่ง ร่างกายก็จะพัฒนา จากการหลั่งอะดรีนาลีนจากสมองของเราด้วยการคิดบวกด้วยการคิดดีด้วยใจนิ่งเนี่ยทำให้ร่างกายเป็นปกติได้ ในกรณีถ้าใครจิตตก แล้วยิ่งมีคนมาพูด ในทางลบให้เราฟังแล้วนะยิ่งทรุดโทรมหนักเข้าไปอีก อันนี้สิ่งที่มองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายมาอบรม พัฒนาจิตใจวันนี้สิ่ง ที่สำคัญที่สุดคือเพื่อตัวของเรานั่นเองเป็นหลักนะครับ ทีนี้ การปฏิบัติ พัฒนาอารมณ์และจิตใจของเราเนี่ย ข้อสำคัญที่สุด จุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะใช้หลัก สติปัฏฐานสี่ หลักธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหลักธรรมเนี่ยสำคัญทุกหลักธรรมเลยแล้วแต่เราจะ ไปเน้นจุดไหนแต่สิ่งสูงสุดที่ปรารถนา คือการดำรงชีวิต ให้มีสันติสุข ในชีวิตนี้ นั่นเอง อันดับแรกก็คือ สะอาดใจใจสะอาด มันต้องมาทำใจให้สะอาด ทำวาจาให้สะอาดทำกายให้สะอาด สะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ สะอาดกาย ก็คือด้วยการ ปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ์สะอาดกายสะอาดวาจา ทำให้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องใจสะอาดเป็นอันดับแรกเพราะจิตใจเป็นประธานเป็นใหญ่ทั้งหมดของการบังคับควบคุมการพูดการกระทำการจะทำให้จิตใจสะอาด ก็ต้องเกิดความสงบซะก่อนนั่นคือการ ทำสมาธิ ฟังอารมณ์กรรมฐานจากครูบาอาจารย์ที่จะให้วิธีคิดกับท่าน ที่เราเป็นทุกข์หนักกันทุกวันนี้เกิดจากความพลัดพรากทั้งหมดเลย ความพลัดพรากสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่มันเป็นมันมีอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นความตายก็คือความพลัดพรากไม่ว่าจะจากถิ่นนั้นมาสู่ถิ่นนี้ก็คือความพลัดพรากไม่ว่าสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจห่างเราไปก็คือความพลัดพรากเราเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย ทีนี้การทำใจให้สงบทำอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเพื่อไตร่ตรองใคร่ครวญวิเคราะห์สิ่งที่มันมีมันเป็นว่าความจริงมันคืออะไรนะ ถ้า จิตใจเราได้รับการยกระดับเพื่อให้ยอมรับ ความเป็นอนิจจัง ของสรรพสิ่งในโลกนี้ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมองสักว่ามันเป็นได้แล้วเราก็จะตั้งหลักว่าเราควรจะเป็นอย่างไรในปัจจุบัน เอาตัวเราเป็นตัวอย่างแล้วกัน ตั้งแต่เกิดมาจนอายุขนาดเนี้ยเคยมีอะไรนิ่งอยู่กับที่มั่งสำหรับตัวเรา วัยไม่เคยนิ่งเลย อย่างผม เห็นใครไม่เห็นรูปตอนเด็กก็บอกโอ้โหทำไม สะอดสะองผอมแล้วตอนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็ให้อารมณ์ก็ไปเลยนั่นแหละคือความเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่าไปเที่ยวว่าใครนะว่าทำไมปล่อยตัวอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาผ่านไปทุกคนทรุดโทรมหมด ร่างกายทรุดโทรมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลายังไม่พอ จิตใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาสิ่งแวดล้อมอารมณ์และสถานที่ บางคน ตอนเล็ก เป็นคนขี้อาย ไม่กล้าสู้หน้าคน เรียนไม่เก่ง วันเวลาผ่านไปถ้าคนนั้นพัฒนาตัวเองเข้าสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หมายว่าอยู่กับที่มีสังคมที่กว้างขึ้นไปเรื่อยๆเข้าสังคมนั้นพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับตัวเข้ากับสังคมนั้น อย่างนี้เป็นต้นเข้ามาเรียนรู้ วิธีปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมฐานเพื่อ ให้ตนเองได้พัฒนาจิตวิญญาณของตนเองเนี่ย สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งบวชเป็นพระและมานั่งปฏิบัติธรรมโยมเหมือนกันว่าเคยคิดไหมว่าเราจะต้องมาเข้ามาปฏิบัติงานตรงนี้ทำสิ่งนี้ แต่ ชีวิตของมนุษย์ไม่ต้องหยุดอยู่ที่ไม่ได้ ต้องพัฒนาทั้งความรู้ที่เป็นภายนอกและอารมณ์ที่เป็นการพัฒนาอารมณ์ที่คือจิตใจของเราต้องพัฒนา อยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้หลุดไปจากโลกเพื่อไม่ให้หลุดไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ถ้าคนที่ตาม พิจารณาใคร่ครวญกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ย ด้วยการยึดติดด้วยการอารมณ์เสีย ด้วยความไม่พอใจด้วยจิตตก วิตกกังวลต่างๆเนี่ยแปลว่าไม่ได้รับการฝึกอบรมจิตใจที่ให้เข้มแข็งเพื่อพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญในสิ่งที่มีที่เป็นในปัจจุบันได้จะอยู่โลกนี้ลำบาก อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือความดีของท่านที่เข้ามา ปฏิบัติธรรมเพื่อยกระดับจิตใจและพัฒนาจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งมองเห็นความเป็นจริง ด้วยตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า การเข้ามาฝึกอบรม ยกระดับจิตใจของเราเนี่ย ทำได้กับทุกชาติทุกศาสนาไม่จำเป็นเฉพาะชาวพุทธก็ทำได้เพราะฉะนั้น ความสำเร็จ การงานความสำเร็จในการดำเนินชีวิตมันอยู่กับจิตใจของเราเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ นำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านทั้งหลาย ต่อไปเนี้ย ที่พูดมาว่าสะอาดกายสะอาดวาจาเนี่ยพอมองเห็น สะอาดใจ กำลังพัฒนาอยู่หรือท่านได้รับการพัฒนามาแล้วแต่มาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นอารมณ์กรรมฐานที่สุดก็คือสะอาดสงบสว่าง สะอาดก็สะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจสงบก็คือจิตใจ นิ่งสามารถที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาว่า เรากำลังทำอะไรเรียกว่าสงบสงบได้ทุกสถานการณ์ ปัญญาก็คือแสงสว่างไม่ได้หมายความว่า ท่านมานั่งปฏิบัติธรรมแล้วท่านจะเกิดปัญญาเองไม่ใช่ เมื่อจิตใจท่านสงบ รู้จักควบคุมจิตใจเรียกว่าสงบมีสติมีสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตทุกเวลาทุกวันเนี่ยคือความสงบ เวลาท่านเจอปัญหา มีอุปสรรคมีสิ่งต่างๆที่ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของท่านเนี่ย ความสงบกับสติสัมปชัญญะของท่านจะทำให้ท่านเกิดปัญญาเพื่อแก้ปัญหาไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ตกอยู่ในอารมณ์ของความโกรธไม่ได้ตกอยู่ในอารมณ์ของความโลภ เราก็อาจจะตกได้ มันมาแวบเดียวแต่ถ้าเราฝึกจิตอย่างเงี้ยประจำเนี่ย เรารู้แล้วว่าเราจะควบคุมอารมณ์เราอย่างไร เราจะมีสติกับสัมปชัญญะได้อย่างไรเนี่ยอยู่ที่การฝึก อารมณ์ฝ่ายต่ำชั่ววูบมีทุกคน แต่ถ้ามีแล้วให้รีบมีสติแล้วผลักมันออกไปว่า ผลักออกไปซ้ายบอกอย่าอยู่กับฉันนาน เดี๋ยวฉันจะเป็นทุกข์เอง นั่นก็คือ ถ้า เราเป็นคนมักโกรธมักอารมณ์เสียเนี่ย เราแสดงออกทางวาจาทางกายเสร็จเนี่ย คนที่รับอารมณ์เราไปนะบางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนนะคนเดือดร้อนหนักคือตัวเราเอง กว่าที่เราจะระงับไฟกองนี้ให้หลุดออกไปจากจิตวิญญาณของเราได้นะใช้เวลานานมาก แล้วร่างกายและจิตใจเราก็จะทรุดโทรมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้แล้วเรารีบให้มันออกไปจากเราแล้วเราใช้สติ และสัมปชัญญะที่มีเนี่ย หยุด ใคร่ครวญสิ่งที่มันเกิดที่มันมีขึ้นเป็นไตร่ตรองแล้วตัดสินด้วยปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าแสงสว่างปัญญาคือแสงสว่าง เหตุการณ์นั้นก็จะสงบ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย สมัยเราเป็นเด็กเรามีพี่มีน้อง ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหา ทางวาจาก่อนทะเลาะกันแล้วสุดท้ายจบด้วยที่ใช้กำลังเข้าห้ามหันกันก็เรียกว่าทางกายเนี่ย ส่วนมากเราจะเห็นพ่อ ใช้อารมณ์โทสะมาระงับปัญหา ไม่เจ็บทั้งคู่ก็เจ็บข้างหนึ่ง แต่เราจะเห็นแม่เนี่ยเป็นกลางที่สุด อาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงเราจะเห็นว่าแม่เนี่ยเป็นกลางที่สุด แปลว่าแม่เนี่ย ใช้สติมากที่สุด ถ้าแม่ใช้สติ แล้วตัดสินปัญหาลูกเนี่ยก็จะไม่มีปัญหา ก็จะจบได้ง่าย นั่นก็คือพื้นฐานนี่เราเชื่อเราศรัทธาแม่พ่อเป็นหลักอยู่แล้ว สิ่งที่จะควบคุมจิตใจ และความรู้สึกนึกคิดของเราได้คือศรัทธา ความเชื่อ ฉันทะคือความพอใจ ไม่ว่าหน่วยงานไหนองค์กรไหนถ้าเอาจิตใจเราไว้ได้เนี่ย งานนั้นจะสำเร็จ จะ ขอความร่วมมือจากเราได้ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรม หรือการพัฒนาจิตใจของเราเนี่ย แต่มันไม่ได้หมายว่าทำครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจะสำเร็จแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้มีพื้นฐานอยู่แล้วมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเพื่อจะมาพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย สิ่งที่สังคมต้องการสังคมโลกในปัจจุบันนี้ต้องการก็คือ ความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนกันด้วยความรู้สึกนึกคิด ไม่เบียดเบียนกันด้วยวาจาไม่เบียดเบียนด้วยการกระทำ ถ้าเบียดเบียนกันด้วยกายเนี่ยเจ็บแล้วเจ็บเลยจบ ถ้าเบียดเบียนด้วยวาจาเนี่ยเป็นแผลติดใจของบุคคลนั้นไปตลอด เช่นดูถูกดูแคลนดูหมิ่นเจอหน้าก็ตำหนิเจอหน้าก็เหน็บแนมเจอหน้าก็กระแทกกระแหนนี่เรียกว่าด้วยวาจา คนที่เรา ดูหมิ่นดูแคลนเหน็บแนมเสียดแทงนะถ้าเขาปฏิบัติธรรมนะเขาไม่รับ เขาทำใจปล่อยวางได้ แต่คนเป็นทุกข์คือเราซะเอง อย่างนี้เป็นต้นก็ให้พึงระวัง ไม่เบียดเบียน และสังคมที่จะอยู่กันอย่างสงบสุขได้ ก็คือ คนในสังคมต้องเสียสละเป็น ต้องมีจิตอาสาสูง ต้องรู้จักสามัคคี อีกข้อหนึ่งก็คือ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่มีที่เป็นในปัจจุบัน ให้เราเข้าใจว่ามันคือความเปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรอยู่กับที่ ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเราอย่าไปยึดติดอยู่กับมัน อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือสิ่ง ที่สังคมหวังอยากจะให้มีให้เป็น เอามาดูว่าการประเมินตนเองในสิ่งที่ท่าน มาพัฒนายกระดับจิตใจของตนเองแล้วเนี่ย การทำงานอย่างมีความสุขด้วยการคิดบวกเนี่ย คืออย่างไรจะยกตัวอย่างมาให้ดู แล้วท่านประเมินตนเองว่าท่านมีสิ่งเหล่านี้อยู่ใน สมองท่านไหม คิดว่ามี ตั้งหลายข้อเนี่ยคิดว่ามีแทบทุกข้อแล้ว มีมากด้วยที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้มีมากด้วยแต่มา ปฏิบัติครั้งนี้พัฒนาครั้งนี้เพื่อเพิ่มเติม เวลาปฏิบัติธรรมท่านใคร่ครวญนะว่าสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นวาจากายที่ผ่านมาวิธีคิดที่ผ่านมานะสิ่งไหนไม่ดีเนี่ยดีลีทออกไปเลยดีลีทออกจากสมองหมดเลยลบออกไปเลย สิ่งไหนมันดีอยู่แล้ว ก็พัฒนา สิ่งไหนยังไม่มีเพิ่มเข้ามา แล้วพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย ท่านมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตใจไหม เวลาทำงานกับเพื่อนหนึ่งอย่าทำลายความหวังของใคร เพราะทั้งชีวิตเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้น เรามีเพื่อนเนี่ยบางคนเนี่ย เขามีความหวังอะไรในชีวิตเนี่ยเขาจะมาพูดให้เราฟังเพื่อขอกำลังใจ เพื่อขอความสนับสนุน ถ้าเราไปซ้ำเติมก็ว่าความหวังลมแรงอยู่คิดได้แล้ว นี่ก็คือเบียดเบียนทางวาจานะอันนี้คือการคิดบวกนี่เราจะต้อง ส่งเสริมเขาในทางที่ถูกด้วยปัญญา ถ้าเราไม่ส่งเสริมก็ค่อยนิ่งฟังก็จะดีที่สุด ข้อสอง ถ้ามีใครคุยว่าเขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญนั้นๆจงเป็นผู้ฟังที่ดี บางทีเราเนี่ยเรามักจะ ต่อเลยขี้โม้ขี้คุยโกหกหรือเปล่าอันนี้คือธรรมชาติแต่เราจงเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยฟังเขาให้จบ ถ้าเป็นเรามั่งก็เหมือนกันแล้วก็อย่าคุยทับหรือว่าขัดคอขัดจังหวะเขา อันนี้คือคนคิดบวก จงเข้าใจว่าการคิดบวกเนี่ยมันไม่ได้เพื่อคนนั้นนะเพื่อเราเอง ถ้าเราคิดบวกได้50ข้อ100ข้อเนี่ย สิ่งที่ดีงามที่อยู่ในใจของเรามันเกิดกับเราเอง 100% ข้อ3ถ้ามีโอกาส ทองถ้ามีโอกาสทองแว่วๆเข้ามาที่หู มีโอกาสดีๆข่าวๆแล้วแต่แว่วมาที่หูเราเนี่ย จงตั้งใจฟังด้วยสติ ใคร่ครวญด้วยปัญญา อันนี้จะเห็นเยอะ บอกว่าเนี่ยไปลงแชร์อันนี้สิเนี่ย ลงไปเท่านี้ได้เงินเท่านี้เดือนละเท่านั้นเท่านี้นี่มันแว่วเข้ามาเหมือนโอกาสทอง แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจฟังไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรองเนี่ยโดดโครมเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นทองอ่ะ มันเป็นอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ต้องใคร่ครวญด้วยสติปัญญาของเราก็แปลว่าไม่ให้เราเกิดความโลภนั่นเอง มีอยู่แล้วก็จริงแต่ว่าอย่าไปเกิด ข้อ4ถ้าต้องเดินผ่านป้ายประกาศหรือข้อความในสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปพบเห็น ก็จงหยุดอ่านให้ความสนใจซะบ้าง เพราะอาจมีอะไรดีๆหรือข้อห้ามข้อปฏิบัติบางอย่างซ่อนอยู่ นี้การ อันนี้หมายถึงเราเป็นคนมีสติ ว่า มีสติกับสัมปชัญญะอยู่กับตัวว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราเดินไปไหนทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเห็นอะไรผ่านสายตา ถ้าไม่มีความสำคัญเขาคงไม่มาติด ตรงทางเดินของเราหรอก คิดดูส่วนมากเราจะไม่ค่อยสนใจใช่ไหม เราเป้าใหญ่เราอยู่ข้างหน้าเราไปอย่างเดียว พอไปถึงเป้าใหญ่เขาบอกว่ากลับไปอ่านข้อหนึ่ง หน้าประตูใหม่ ไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ5ข้อ4ข้อ5จะคิดทำโครงการใดๆถ้าจะคิดทำงานการหรือโครงการใดๆเนี่ยจงคิดการให้ใหญ่เข้าไว้ แต่ต้องเติมสุขและเบิกบานลงไปด้วยพอประมาณ อันนี้สำคัญ อย่างโครงการเนี้ยโครงการปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าท่านทั้งหลายต้องมานั่งเครียดอยู่การปฏิบัติ ธรรมทั้งวันทั้งวันเนี่ย ความสุขความผ่อนคลายไม่มีเลยเนี่ย บางคนได้เพราะอารมณ์ธรรมสูงบางคนก็อาจจะกดดันรู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมสิ่งเหล่านี้ลงไปให้ด้วย คือความสุขความสนุกเล็กๆน้อยๆ 6หัดทำสิ่งดีๆกับองค์กรและผู้ร่วมงานจนเป็นนิสัย ห่มด้วยความสุขใจบ้างโดยไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้ อันนี้ก็คือ การที่เราจะทำดีกับใครเนี่ย <coughs> คิดได้แล้วทำเลย อย่าไปคิดว่าทำนี้ลงไปเนี่ยเพื่อต้องการให้คนรู้หรือประกาศให้ใครรู้ สังคมไทยเราก็ไม่ค่อยรับอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้แต่ว่าถ้าทำสม่ำเสมออยู่เบื้องหลังขอให้ทำนั่นเป็นความดีบริสุทธิ์ ถ้าเราอยากจะช่วยใครสักคนที่เราเห็นว่าด้อยโอกาส เราก็จงช่วยแต่น้อยๆช่วยไปเรื่อยๆช่วยด้วยความ พอดีที่เราไม่เดือดร้อนแต่ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องไปประกาศให้ใครรู้ใครเห็นก็ได้ นะอันนี้เป็นการคิดบวก 7จงใช้สติไตร่ตรองทุกข่าวทุกเรื่องราวที่เข้ามา ในชีวิตจนเป็นนิสัย เพราะทุกข่าวอาจมีความบิดเบือน ยิ่งปัจจุบันยิ่งร้ายใหญ่เลย <coughs> ที่มีไลน์อยู่ในโทรศัพท์ ถ้าเราไม่ใช้สติ ไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรองเนี่ยข่าวที่เข้ามา อดีตอาจจะฟังจากคนอื่นคนรอบข้าง อาจจะฟังจากหนังสือดูจากหนังสือพิมพ์ฟังจากวิทยุโทรทัศน์แต่ปัจจุบันมันอยู่ในกระเป๋าเราแล้วอ่ะในโทรศัพท์ที่เรียกว่าไลน์นะ เพราะในไลน์เนี่ยมันมีข่าวเท็จข่าวจริงข่าวปลอมปนกันอยู่นั่นน่ะ จนถ้าเราอ่านอย่างเดียวเนี่ยไม่มีสติเรามึนหัวหมุนเลย
ใส่หน้า